สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีตุล ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้นะคะ ราศีคือผู้ที่เกิด สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนโดยประมาณ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ เราจะเน้นเตรียมความพร้อมค่ะสำหรับการถอยหลังของดาวเสาร์นะคะ วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ที่จะกลับมากุมร่วมกับราหู แล้วก็จะอยู่ยาวไปจนถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ปีหน้านะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ใช้เวลากุมร่วมกันทั้งหมด หก เดือน โดยที่เราจะวิเคราะห์นะคะ จากดาวที่มีอิทธิพลในช่วงนี้ประกอบด้วยค่ะ ได้แก่ดาวศุกร์แล้วก็ดาวอาทิตย์ เขามีบทบาทบางอย่างนะคะ ที่จะส่งสัญญาณอะไรให้คุณรับรู้ได้ดี ก่อนอื่นนะคะ เราขอเท้าความย้อนหลังไปในอดีตสักนิดหนึ่งค่ะ เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สี่สิบห้า ราหูกับเสาร์ก็เคยกุมร่วมกันอยู่ในราศีพฤษภนะคะ พลังงานที่เกิดขึ้นในช่วงนั้น เป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของโลกด้วยเช่นกันค่ะ การก่อการร้ายในประเทศมหาอำนาจ คงไม่ต้องบอกนะคะว่าประเทศอะไร สงครามความขัดแย้งในบางประเทศค่ะ ที่จับอาวุธมาประหัตประหารกัน ที่แน่ๆนะคะ ทำให้เกิดผลกระทบที่รุนแรงแล้วก็ลุกลามไปในวงกว้าง วิกฤตเศรษฐกิจก็ตามมาอย่างหนักหน่วงนะคะในช่วงนั้น รวมไปถึงนะคะ การเริ่มระบาดของไข้หวัดนกหรือว่า เอช ไฟว์ เอ็น วัน ที่สร้างความตื่นตระหนกไปทั่ว เหตุการณ์เหล่านั้นนะคะ ล้วนมีจุดเริ่มต้นแล้วก็แรงกระตุ้นในช่วงที่ราหูกับเสาร์เข้ามาบรรจบกัน และในรอบนี้นะคะ ดาวทั้งสองก็ได้กลับมาพบกันอีกครั้ง แต่ว่าคราวนี้นะคะ พวกเขามาเจอกันในราศีกุมค่ะ จุดเปลี่ยนรอบนี้นะคะ มันอาจจะไม่ได้มาในรูปแบบของสงคราม การจับอาวุธหรือว่าเศรษฐกิจอย่างเดียว แต่ว่าเป็นพลังแห่งการเปลี่ยนผ่านยุคนะคะ ที่เด่นชัดเลยก็คือเรื่องของเทคโนโลยีค่ะ ที่มันจะแทรกซึมเข้ามาในชีวิตของมนุษย์นะคะ แบบยากที่จะควบคุมได้ในอนาคต นวัตกรรมใหม่ๆนะคะ จะออกมาแข่งขันกันโชว์ความเก่งกาจ การเรียกร้องการเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างการเมืองและก็สังคมก็จะชัดเจน เหตุการณ์มันจะไม่เหมือนกับ ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าครั้งนี้ดาวกุมร่วมกันแค่ หก เดือน ครั้งที่แล้วกุมร่วมกันถึง หนึ่ง ปีค่ะ หลายๆอย่างมันจึงมีความยืดเยื้อแล้วก็ส่งผลนาน ครั้งนี้นะคะ พลังจะออกแนวของการเร่งเร้านะคะ กระทบแรงค่ะ เฉพาะเรื่องเฉพาะจุด แต่ก็จะจบแล้วก็เห็นผลได้เร็วกว่า การเปลี่ยนจากสงครามนะคะ ที่จับอาวุธ มาเป็นสงครามทางจิตวิทยาหรือว่าความคิด ความเชื่อ แล้วก็นำไปสู่การเปลี่ยนผ่านยุคแบบฉับพลันได้ และถ้าจะเกิดภัยทางธรรมชาตินะคะ ก็ย่อมที่จะต้องมีไฟและก็ลมนะคะ ที่จะเป็นชนวนเป็นสาเหตุนั่นเองค่ะ เรื่องบางเรื่องที่คุณคิดว่ามันผ่านไปแล้ว มันอาจจะกลับย้อนกลับมาทดสอบคุณได้อีกครั้ง ความลับความกังวลหรือว่าสิ่งที่คุณไม่อยากเผชิญหน้ามันอาจจะกลับกลายว่าเป็นเรื่องที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ วิธีการเตรียมตัวที่ดีที่สุดนะคะก็คือการดึงจังหวะชีวิตให้มันช้าลงสักหน่อยค่ะแต่ว่าก็ต้องใช้สติให้มากขึ้นด้วยในขณะเดียวกันนะคะคุณควรเรียนรู้ที่จะปล่อยวางในสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ มองให้ออกนะคะว่าอะไรมันคือสิ่งที่เราควรอดทนฝืนสู้และอะไรคือสิ่งที่ไม่ควรจะฝืนอีกต่อไป ลองสำรวจตัวเองดูนะคะว่าตอนนี้มีเรื่องอะไรที่คุณเคยปล่อยผ่านไปแล้วก็จริงแต่มันยังคงค้างคาตัดไม่ขาดอยู่บ้างหรือคุณกำลังอยู่ในช่วงที่จะต้องอดทนนะคะประคับประคองกับบางสิ่งบางอย่างอยู่ด้วยหรือเปล่า จังหวะนี้มันไม่เหมาะกับการเร่งรีบค่ะไม่เหมาะกับวิธีทางลัดใดๆทั้งสิ้นเพราะอาจจะนำพาไปสู่ปัญหาใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมเข้ามาแทนได้ อย่าลืมนะคะว่าดาวเสาร์เนี่ยเขาชอบเล่นบทครูใหญ่ของชีวิตคนเรานะคะทุกครั้งที่ดาวเสาร์ขยับเขามาเพื่อสอนค่ะมาเพื่อทำให้เราเติบโตดาวดวงนี้ไม่เคยให้อะไรใครง่ายๆนะคะสิ่งที่เราจะได้จากดาวดวงนี้มีแค่ทางเดียวเท่านั้นค่ะคือต้องฝ่าฟันต้องอดทนและมีวินัย แต่เชื่อเถอะค่ะว่าสิ่งที่ดาวเสาร์ให้มันจะมักจะเป็นภูมิคุ้มกันที่ดีและก็จะติดตัวเราไปตลอดกาลลัคนาราศีตุลหกเดือนนะคะหลังจากนี้คือช่วงเวลาที่พลังงานเฉพาะกิจบางอย่างค่ะจะเข้ามากระทบชีวิตของพวกเราทุกคนผลลัพธ์บางอย่างมันอาจจะมองไม่เห็นจับต้องไม่ได้นะคะแต่ถ้าสังเกตดีๆมันจะค่อยๆแทรกซึมแล้วก็มาเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตที่บางคนอาจจะไม่รู้ตัว สัญญาณแรกนะคะที่เห็นเด่นชัดมากก็คือมาจากดาวประจำราศีของคุณนั่นเองค่ะดาวศุกร์ มีความแข็งแกร่งนะคะแล้วก็เป็นเกษตรอยู่ในภพมรณะ ก็เหมือนกับว่าคุณกำลังพาตัวเองนะคะไปสู่การเปลี่ยนแปลง การจบจากสิ่งหนึ่งเพื่อรอจังหวะเริ่มต้นใหม่ มีความเชื่อมโยงไปที่ความสัมพันธ์ความต้องการลึกๆภายในจิตใจค่ะความเป็นอัตตาตัวตน อิทธิพลของดาวนะคะจะทำให้คุณรู้สึกว่าการใช้ชีวิตที่เป็นอยู่นี้มันอาจจะไม่ตอบโจทย์สิ่งที่คุณต้องการอีกต่อไปแล้วก็ได้หรือว่าหมดเรี่ยวแรงนะคะที่จะประคับประคองอดทนต่อบางสิ่ง ผลของมฤตยูเองด้วยส่วนหนึ่งนะคะก็อาจจะทำให้คุณตัดสินใจอะไรแบบฉับพลันกับเรื่องบางเรื่อง เริ่มที่จะปล่อยวางตัดขาดกับบางอย่าง การเริ่มกลับมาเป็นตัวเองมากขึ้นค่ะ แคร์สายตาคนรอบข้างน้อยลงก็ได้หรือว่ากำลังพยายามจะทำบางสิ่งบางอย่างแต่คนรอบข้างอาจจะไม่เข้าใจ หรือพูดง่ายๆก็คือนะคะตัวตนของคุณในเวอร์ชั่นเก่าๆมันกำลังมาถึงจุดจบแล้วค่ะ ภพมรณะนี้นะคะไม่ได้หมายถึงการสูญเสียเสมอไปค่ะแต่ว่าเป็นตำแหน่งของการเปลี่ยนถ่ายพลัง การที่จะต้องจบจากสิ่งหนึ่งเพื่อไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆอีกครั้งหนึ่ง เหมือนจอมยุทธนั่นแหละค่ะ ที่ธาตุไฟต้องแตกก่อนนะคะ แล้วพลังที่ซ่อนอยู่มันจึงจะปรากฏขึ้นมา หรือถ้าคุณอยู่ในสังคมแห่งความจอมปลอมนะคะ ใส่หน้ากากเข้าหากัน หรือเคยเลือกเส้นทางชีวิตที่ผิดพลาด นี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่คุณจะได้เลือกเส้นทางใหม่ให้กับตัวเองอีกครั้ง เราบอกได้แต่เพียงว่านะคะ ฟังเสียงหัวใจความต้องการของตัวเองให้มากกว่าคำแนะนำของคนอื่นค่ะ เช่นนะคะ คุณอาจจะไม่ได้อยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณต้องเป็นฝ่ายเกรงใจอยู่แต่ฝ่ายเดียวอีกต่อไป หรืออยากพาตัวเองออกมาจากสภาพแวดล้อมที่คุณไม่ได้รับความยุติธรรม อะไรที่เคยทนได้ มาถึงจังหวะนี้นะคะ เดี๋ยวคุณจะเริ่มชั่งใจแล้วค่ะ เรื่องของความสัมพันธ์นะคะ สำหรับคนโสด ถ้ามีใครเข้ามาขายขนมจีบในช่วงนี้ และคุณก็รู้สึกว่าโดนใจนะคะ เคมีเข้ากันได้เชียว ดูแล้วนะคะ ก็เหมาะที่จะเปิดใจให้ แต่เราก็ขอเตือนไว้นะคะว่ามันอาจจะไม่ได้ง่ายนะคะ ที่จะไปต่อได้ในระยะยาว แค่อยากจะบอกคุณว่า อย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปใครเร็วจนเกินไปแค่นั้นเองค่ะ เรียนรู้กันได้นะคะ แล้วก็ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ค่ะ เพราะว่ามันเป็นเกณฑ์ที่มันมีโอกาสเกิดขึ้น ด้วยอิทธิพลของราหูด้วยส่วนหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้คุณรู้สึกดึงดูดความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามา สำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักนะคะ ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของพวกคุณจะอยู่ที่ประมาณเดือนสิงหาเข้ากันยาเนี่ยแหละค่ะ ความรู้สึกที่เรียกร้องนะคะ อยากให้มีการปรับเปลี่ยนแก้ไข เหมือนกับว่าอยากรีเซ็ตระบบใหม่ สื่อสารกันแบบตรงไปตรงมามากขึ้น ตอนนี้จะรับรู้ได้ว่ามันมีสิ่งที่ทำให้รู้สึกอึดอัดนะคะ หรือถ้าคุณไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างเนี่ย มันอาจจะผ่านช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อไปได้ยาก คุณอาจจะต้องลุกขึ้นมาพูดความในใจที่เก็บมานาน หรือไม่ก็ต้องระวังคู่ครองเจ็บป่วยไม่สบายนะคะ หรืออาจจะมีเหตุค่ะ ให้คุณจะต้องห่างกันด้วยเรื่องของการทำงานก็ได้ หรือห่างกันในเรื่องของความรู้สึก มันเป็นไปได้หลายรูปแบบนะคะ แต่ละคู่จะไม่เหมือนกัน แต่สุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าคุณเป็นคู่แท้ แล้วก็มีวาสนาต่อกัน คุณจะผ่านช่วงเดือนสองเดือนนี้ไปได้ไม่ยากค่ะ สำหรับคู่ที่ไม่ได้มีเรื่องขุ่นมัวกันนะคะ อาจจะมีแผนที่คุณจะพูดคุยที่เกี่ยวกับอนาคต เช่นว่าเป็นเรื่องของการลงหลักปักฐาน หรือว่ารูปแบบนะคะ การใช้ชีวิตใหม่ๆที่ต้องการวางแผนร่วมกัน มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบในรูปแบบหนึ่งให้คุณเห็น สำหรับคนที่มีคนคบคนคุยนะคะ แต่ว่าสถานะอาจจะยังไม่ชัดเจน ความชัดเจนนี่มันไม่ได้มาจากฝ่ายตรงข้ามคุณนะคะ แต่ว่ามันมาจากสิ่งที่คุณรับรู้ได้ด้วยตัวเองค่ะ แล้วก็ต้องซื่อสัตย์กับความรู้สึกด้วย มฤตยูนะคะ เขาจะกระตุ้นให้คุณมองเห็นความจริงที่มันซ่อนอยู่ หรือคุณอาจจะได้เจอใครอีกคนหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกเปรียบเทียบกับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน นี่คือเวลาของจักรวาลนะคะ เขาจะถามคุณละค่ะ ว่ารักตัวเองมากพอหรือยัง ที่จะไม่ยึดติดกับความสัมพันธ์ที่ไม่เคยชัดเจน บางครั้งนะคะ การที่เรายอมถอยหรือว่าตัดใจก็คือการเคารพตัวเองด้วย และที่สำคัญมันเป็นการเปิดพื้นที่ให้คนที่เหมาะสมกว่านะคะ เข้ามาได้ในอนาคต และนอกจากเกณฑ์ที่ตีความไปแล้วนะคะ ยังสื่อถึงเรื่องของมรดกแล้วก็ทรัพย์สินที่ตกทอด เมื่อดาวแห่งตัวตนนะคะ ไปอยู่ในพื้นที่ของการสิ้นสุดการจบการเปลี่ยนแปลง ภพมรณะ บางคนอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของมรดกทรัพย์สินเก่าๆของครอบครัวนะคะ มีการหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกัน บางคนก็อาจจะได้รับมรดกหรือว่าสิ่งที่ตกทอด หรือว่าสิ่งที่เคยไม่ได้ตั้งใจจะต้องดูแลนะคะ แต่ว่าจู่ๆค่ะ ก็ก็ต้องมารับบทบาทหน้าที่นั้นไปโดยปริยายด้วยความจำเป็น บางคนอาจจะต้องตัดสินใจขายโอน ยกทรัพย์สิน ยกกรรมสิทธิ์ให้กับใครบางคนในครอบครัว หรือว่ามีประเด็นที่คุณจะต้องเจรจาตัดสินใจนะคะ กับพี่ๆน้องๆญาตินะคะในเรื่องของทรัพย์สิน จังหวะนี้นะคะ ก็จะมีทั้งสิ่งที่คุณควรเก็บไว้เพื่อดูแลรักษาต่อ และสิ่งที่คุณควรปล่อยให้หลุดพ้นไป และสัญญานะคะที่จะบ่งบอกต่อไปก็คืออยู่ที่ดาวอาทิตย์ค่ะ เขาจะย้ายเข้าตำแหน่งของตัวเองนะคะ ในภพลาภะ แล้วก็มีความแข็งแกร่งด้วยนะคะ เป็นเกษตร ในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ค่ะ แล้วก็จะมีผลไปอีกหนึ่งเดือนเต็มๆ นี่คือความแข็งแกร่งที่สุดแล้วของดาวอาทิตย์ในรอบปีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ใกล้เคียงกับการย้ายของดาวเสาร์แค่ไม่กี่วันด้วย เมื่อภพลาภะนะคะ มีความแข็งแกร่ง ย่อมนำมาซึ่งความโชคดีที่จะมาในรูปแบบต่างๆนะคะ หรืออย่างน้อยก็เข้ามาช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบาได้ ความเป็นภพลาภะก็เหมือนการได้ใช้บุญเก่านั่นแหละค่ะ แต้มบุญที่พวกคุณสะสมกันมา จังหวะนี้นะคะ จะได้รู้แล้วค่ะว่าสะสมแต้มบุญกันมามากน้อยแค่ไหน เปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆก็คือ เหมือนการหยอดกระปุกออมสินนั่นแหละค่ะ คุณสะสมมาแค่ไหน คุณย่อมเบิกไปใช้ได้เท่านั้น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าแค่เรื่องของการเงินหรือว่าเรื่องของผลประโยชน์ทรัพย์สินเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเรื่องของผลลัพธ์โดยรวมเนี่ยเขาจะมาจากความเพียรค่ะ ความมานะพยายาม และคุณค่าภายในที่คุณสะสมมา คือภาพสะท้อนของความตั้งใจน้ำพักน้ำแรงนั่นเองค่ะ หรือบางคนนะคะมีโชคจากการเสี่ยงถูกลอตเตอรี่ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับระดับวาสนาของแต่ละคนนะคะ อย่าลืมนึกถึงหลักความเป็นจริงด้วยค่ะ ว่าเราไม่สามารถที่จะเป็นผู้โชคดีกันได้หมดทุกคน แต่ว่าถ้าเป็นความโชคดีจากการกระทำอันนี้มีให้เห็นแน่นอน เช่นถ้าใครนะคะกำลังอยู่ในช่วงทดลองงาน และมีโอกาสนะคะที่บริษัทจะบรรจุตำแหน่ง คุณอาจจะเป็นตัวเลือกที่ถูกพิจารณา แต่นั่นหมายความว่าคุณก็ต้องทำผลงานสะสมคุณงามความดีมาด้วยส่วนหนึ่ง หรือว่าเป็นการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งก็ใช้เกณฑ์เดียวกันนี้ค่ะ อันนี้คือแต้มบุญที่มาจากการกระทำนะคะ สิ่งที่กำลังจะปรากฏต่อจากนี้มันจึงไม่ใช่เรื่องฟลุกค่ะ หรือว่าความบังเอิญ หรือนะคะถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการทำอาชีพอิสระ ถ้าคุณปูรากฐานมาดี คุณย่อมเป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับ ลูกค้าจะช่วยแนะนำช่วยบอกต่อ หรือการได้เข้าไปอยู่ในสังคมเครือข่ายบางที่นะคะ แล้วได้เจอคนที่เข้ามาเติมเต็ม หรือว่าชี้ช่องทางโอกาสโดยที่คุณไม่คาดคิด หรือว่าชักชวนไปทำอะไรร่วมกันก็ได้ นี่คือเกณฑ์ของคนที่ทำดีจะมีลาภผลโดยที่ไม่ต้องเรียกร้องค่ะ เป็นสิ่งที่จะกลับมาตอบแทนคุณในรูปแบบที่ใช่ แล้วก็ในเวลาที่เหมาะสมเท่านั้น หรือถ้าใครนะคะกำลังรับมือกับเรื่องยาก และถ้าคุณผ่านมันไปได้โดยง่าย ไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ตาม ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ที่ดีจากภพลาภะ อีกทั้งนะคะ อะไรที่คุณทุ่มเทมาจากก่อนหน้านี้ ช่วงที่ดาวอยู่ในภพการงานนั่นแหละค่ะ อาจจะมีเข้ามาตอบแทนคุณในช่วงนี้ด้วยก็ได้ส่วนหนึ่ง ถ้ายังไม่เห็นผลกันนะคะ และถ้ามองผลนะคะ ถ้าต่อเนื่องมาจากดาวศุกร์ ถ้าคุณเลือกยืนอยู่กับความจริง ความซื่อสัตย์กับตัวเอง โอกาสดีๆ มันจะค่อยๆทยอยเริ่มปรากฏให้คุณเห็นเช่นกัน จักรวาลนะคะกำลังชี้ให้คุณเห็นค่ะ ว่าอะไรคือสิ่งที่มีคุณค่าสำหรับคุณจริงๆ และคุณควรใช้พลังงานของตัวเองไปกับเรื่องไหน อย่าลังเลนะคะที่จะแสดงจุดยืนของตัวเองออกมา อีกทั้งดาวอาทิตย์ก็เป็นดาวแห่งแสงสว่าง มีทั้งแสงที่จะเปล่งประกายและก็เงาที่คุณจะต้องระวังไปพร้อมๆกัน แน่นอนแหละค่ะว่าทำดีเริ่มมีคนมองเห็น มีคนเห็นแวว เห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณทำ เหมือนฟ้าเปิดนะคะให้คุณได้ส่องสว่างในแบบของตัวเอง ผู้คนจะเริ่มให้ความสนใจในสิ่งที่คุณทำ หรือว่าสิ่งที่คุณพูดมันจะเริ่มมีน้ำหนักมากขึ้น นี่คือช่วงเวลาของความภูมิใจในตัวเองได้อย่างเต็มที่ค่ะ แค่คุณจะต้องหาจังหวะใช้ให้ได้ด้วยเหมือนกัน แต่ในขณะเดียวกันนะคะ แสงนี้ก็มีความร้อนอยู่ในตัว เมื่อคุณโดดเด่น บางคนก็ไม่เข้าใจแล้วค่ะ เมื่อคุณได้รับการยอมรับบางคนก็อาจจะอิจฉา และเมื่อคุณมั่นใจถ้ามันเกินไป ก็อาจจะกลายเป็นอัตตาที่ดูเกินความพอดีค่ะ ทำให้หมดเสน่ห์ไปได้ด้วยเหมือนกัน ตรงนี้คุณก็ต้องสังเกตตัวเองด้วย และที่นอกเหนือจากที่ตีความไปแล้วนะคะ ตำแหน่งนี้ก็ถือว่ามีพลังงานที่ค่อนข้างรุนแรงค่ะ ถ้ามองในเรื่องของธาตุ ความเป็นธาตุไฟกับธาตุลมนะคะ เขาผสมผสานกัน เมื่อดาวในภพลาภะเล็งกับดาวที่อยู่ในภพปุตตะ มันเป็นพลังแห่งความหวังแล้วก็การเริ่มต้นใหม่ จักรวาลกำลังจะบอกคุณว่าจงกล้าเลือกกล้าลงมือทำสิ่งที่มันสำคัญซะตั้งแต่ตอนนี้วันนี้ค่ะ เพราะว่าเหตุปัจจัยที่คุณจะสร้างต่อจากนี้ มันสามารถกลายเป็นลาภผลในอนาคตค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผลงานความสัมพันธ์ หรือแม้แต่คุณค่าในตัวคุณเอง สิ่งนั้นมันจะกลายเป็นลาภผลโอกาสหรือความสำเร็จได้ในเวลาที่เหมาะสม จังหวะนี้นะคะ คนรุ่นใหม่วิวัฒนาการที่ทันสมัย มันอาจจะเข้ามามีบทบาทอะไรบางอย่างกับการขับเคลื่อนของคุณด้วย เช่นว่าคนรุ่นใหม่นะคะ แชร์ผลงานของคุณจนทำให้เป็นที่รู้จัก หรือว่าน้องหรือว่าลูกน้องนะคะ ก่อให้เกิดไอเดียอะไรบางอย่างค่ะ คนที่เป็นครูบาอาจารย์นะคะ ก็สิ่งที่คุณพร่ำสอนก็อาจจะย้อนกลับมาเป็นสิ่งที่สร้างให้คุณมีชื่อเสียงด้วยก็ได้ รวมไปถึงนะคะ มิตรภาพใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น อาจจะต่อยอดนะคะ ทำให้เป็นคู่คิดคู่สร้างที่สามารถสนับสนุนกันได้ทางใดทางหนึ่ง สิ่งสำคัญนะคะ มันคือการตั้งใจกับสิ่งที่คุณเลือกแล้ว หรือว่าโอกาสที่คุณได้รับ และทั้งหมดที่ว่ามานี้นะคะ เราจับเอาดาวที่เป็นเกษตรที่ใกล้เคียงกันทั้งสามดวงค่ะ เริ่มจากราหูก่อนเลยนะคะ ตามมาด้วยดาวศุกร์ แล้วก็ส่งต่อมาที่ดาวอาทิตย์ นี่จึงไม่ใช่แค่ช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงธรรมดานะคะ มันคือจังหวะของการใช้พลังงานอย่างจริงจังรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง และก่อนที่จะไปฟังเนื้อหาต่อไปนะคะ เราขอประชาสัมพันธ์สั้นๆสักนิดหนึ่งค่ะ ยังคงสมัครทันนะคะ ท่านใดสนใจที่อยากเรียนรู้วิชาโหราศาสตร์ เพราะว่าเรามีคลิปบันทึกการสอนให้ทุกครั้งค่ะ เผื่อว่าใครเพิ่งมาเห็นประชาสัมพันธ์นี้นะคะ คุณจะได้ไม่เสียโอกาส เพราะว่าเราจะเปิดสอนอีกครั้งก็คือต้นปีหน้าเลย เป็นหลักสูตรเบื้องต้นนะคะ เรียนกันทั้งหมด หก เดือนค่ะ ตามวันเวลาที่เห็นอยู่นี้ เป็นการเรียนออนไลน์นะคะ ผ่านระบบ Google Meet ค่ะ อยู่ที่ไหนคุณก็สามารถเรียนได้ ท่านใดสนใจคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปว่าสนใจเรียนนะคะ และเดี๋ยวเราจะส่งช่องทางการติดต่อค่ะ เพื่อรับข้อมูลเพิ่มเติม ฝากประชาสัมพันธ์ไว้เท่านี้ก่อนค่ะ ซึ่งทั้งหมดที่ว่ามานี้นะคะ ก็น่าจะพอให้คุณเห็นทิศทางความเป็นไปที่จะสื่อถึงราหูกับดาวเสาร์ในภพปุตตะได้บ้าง และก็ต้องบอกก่อนนะคะว่า ดาวบาปเคราะห์ทั้งสองดวงนี้มีความเป็นตัวตนที่สูงค่ะ ความเป็นดาวคู่มิตรก็ใช่ว่าจะสะดวกราบรื่นไปซะหมด แต่ว่ามันเป็นความยากที่สามารถเกื้อหนุนกันได้ ถ้าเข้าใจธรรมชาติของเขานะคะ ส่วนในด้านที่ดีนะคะของดาวสองดวงนี้ที่เป็นคู่มิตรกัน ก็คงต้องยกให้การเปลี่ยนแปลงที่นำไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิม การเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ มีโอกาสได้เกิดขึ้นแน่นอนค่ะ ตรงนี้นะคะรับมือไม่ยาก แค่จัดลำดับให้ความสำคัญกับสิ่งต่างๆรอบตัวให้ดีค่ะ และใช้เวลาทุกนาทีให้มีความหมาย เสาราหูคู่มิตรคิดสร้างทาง ปูรากฐานปลูกแนวทางอย่างแน่วแน่ ความคิดล้ำต้องรอบคอบต้องคอยแคร์ แม้นช้าแต่ก้าวแน่ไม่เอ็นเอียง โชคลาภมีแต่วิถีใช้แรงผลัก ต้องคิดหนักฝ่าทางไกลไม่หลีกหนี เปลี่ยนผ่านใหม่สร้างความมั่นแต่พอดี แม้นยากแสนแต่ได้ดีมิเหมือนใคร ถือว่าเป็นคู่ดาวที่ทรงพลังนะคะ คุณคิดเหมือนเราไหมอะคะว่าเขาถอยหลังกลับมากลุ่มร่วมกันเพื่อสร้างผลสร้างเหตุเฉพาะกิจอะไรบางอย่าง ฉะนั้น หก เดือนนี้สำคัญนะคะ สิ่งที่จะเข้ามามีบทบาท หรือว่าสิ่งที่พวกเราพาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้อง มันสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของพวกเราได้ในระยะยาว พลังงานของดาวสองดวงนี้นะคะ มาเพื่อจัดระเบียบเปลี่ยนระบบชีวิตใหม่ค่ะ ผ่านบททดสอบเฉพาะตัวของแต่ละคน ความเป็นภพปุตตะนี้นะคะ จะเด่นในเรื่องของความรู้สึกความสัมพันธ์ มีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆ การผูกมิตรผูกสัมพันธ์ เรื่องของไอเดียที่จะบรรเจิดละค่ะ หรือว่าชีวิตนะคะ อยู่ในช่วงที่จะต้องเลือกนะคะ อยู่ตรงทางแยกค่ะ ว่าจะไปซ้ายหรือว่าขวาดี รวมไปถึงนะคะ คนที่อายุน้อยกว่า สถานะใดก็ได้ค่ะ จะเข้ามามีบทบาทที่ชัดเจน บางคนพบช่องทางการลงทุนนะคะ หรือว่าตั้งใจจะทำนานแล้วแต่ว่าไม่มีโอกาส นี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่คุณจะได้ทำอย่างจริงจัง หรือว่าอยู่ดีๆนะคะ ก็มีแรงบันดาลใจบางอย่างเข้ามานะคะ แบบที่ไม่ทันคาดคิด แล้วก็เปลี่ยนวิถีชีวิตเปลี่ยนมุมมองของคุณต่างไปจากเดิม แต่ละคนนะคะ คุณจะได้รับผลในรูปแบบที่แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับช่วงวัยอายุแล้วก็สถานะของพวกคุณแต่ละคนด้วย และยิ่งเมื่อมีดาวเสาร์เข้ามาร่วมด้วยนะคะ เป็นตัวแทนของการสร้างรากฐานความมั่นคงค่ะ อสังหาริมทรัพย์ หลักทรัพย์ มีโอกาสที่โครงสร้างชีวิตบางแง่มุมย่อมเปลี่ยนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาชีพการงาน ความรัก หรือว่าความเป็นอยู่ในครอบครัว การเปลี่ยนแปลงนี้นะคะ เป็นไปได้ทั้งภายนอกกายภาพแล้วก็ภายในจิตใจ ถ้าเป็นภายนอกนะคะ มีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนสภาพแวดล้อมไม่ทางใดก็ทางหนึ่งค่ะ ใครที่มีแผนจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลง หลังจากนี้ หก เดือนมีโอกาสเป็นไปได้ เช่นว่าต้องแต่งงานนะคะ ย้ายตามที่อยู่ไปไปอยู่กับคนรัก หรือว่าได้ที่ทำงานใหม่ก็ต้องย้ายที่อยู่ตาม ต้องย้ายเพราะว่าต้องไปช่วยดูแลบุตรหลานเลี้ยงดูเหลนก็เป็นไปได้นะคะ หรือการได้สมาชิกใหม่ในครอบครัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานหรือไปเป็นสะใภ้ลูกเขย สัตว์เลี้ยงก็ยังได้ นี่เป็นพลังของการเจริญเติบโตนะคะ การเพิ่มพูน การต่อยอดจากสิ่งที่มีจะเป็นรูปแบบไหนก็ได้ ส่วนถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงภายในนะคะ ก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าถึงเวลาที่จะต้องเติบโตแล้วก็เอาจริงเอาจังกับการสร้างรากฐานชีวิตค่ะ หรือจะต้องลงหลักปักฐานกับอะไรแบบจริงจังสักที ครึ่งปีหลังนี้นะคะ ย่อมมีสิ่งที่จะต้องต่างไปจากครึ่งปีแรก การเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนวิธีการจัดการตัวเองนะคะ แล้วก็จะส่งต่อไปที่คนรอบข้างด้วย สำหรับคนที่คิดจะขายอสังหาริมทรัพย์ ไม่ได้ขายกันได้ง่ายๆนะคะ แต่ก็มีโอกาสจะขายได้ อาจจะต้องเจอนะคะ อะไรที่เป็นประเภทที่ขั้นตอนจะยุ่งยากสักหน่อยค่ะ เช่นว่าเอกสารล่าช้า คนเจรจาก็ยึกยักไปมา หรือนะคะ ต้องลดราคาเพื่อสร้างแรงจูงใจ แต่ว่าถ้าคุณยอมรับเงื่อนไขความยุ่งยากนี้ได้ แล้วก็จัดระบบให้มันชัดเจน มันมีโอกาสขายได้นะคะ สำหรับคนบางคน ความเป็นเกษตรของราหูจะช่วยดึงดูดแล้วก็โน้มน้าวได้สำเร็จ แต่ก็ขึ้นอยู่กับจังหวะชีวิตของแต่ละคนด้วย เพราะว่าที่จริงแล้วนะคะ ดาวเสาร์เองเนี่ยที่เป็นดาวที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์โดยตรง ไม่ได้มีความแข็งแกร่งอะไรมากมายนักเลยค่ะ ไหนจะโคจรวิปริตนะคะ เดี๋ยวเดินหน้าเดี๋ยวถอยหลัง แล้วก็เป็นพินทุบาทด้วย ก็ถือว่ามีจุดเสีย พลังงานตรงนี้นะคะ ต้องอาศัยจากราหูเป็นหลักเลย แต่ว่าถ้าเป็นจังหวะชีวิตของคนคนนั้นจริงๆ มันก็สามารถเกิดขึ้นได้ค่ะ เพราะบางคนขายเพื่อที่จะลดภาระที่หนักนะคะ ถ้าขายได้ก็คือเข้าเกณฑ์ของการเปลี่ยนโครงสร้างชีวิตไปเลยค่ะ ทำให้มีความคล่องตัวมากขึ้น ทิศทางชีวิตก็ย่อมเปลี่ยนไปโดยปริยาย แต่ถ้าถามว่าง่ายไหมก็คงไม่ง่ายนักหรอกค่ะ อาจจะต้องเจรจากันหลายรอบสักหน่อย แล้วก็ต้องยอมรับเงื่อนไข มีข้อได้เปรียบเสียเปรียบบ้างเล็กๆน้อยๆ หรือถ้าใครเป็นนายหน้าขายอสังหาริมทรัพย์ จังหวะนี้นะคะ ของเก่าของมือสองมีโอกาสขายได้มากกว่าค่ะ อีกทั้งนะคะก็ยังหมายถึงการลงทุนที่ควรมุ่งเน้นไปที่การให้ผลระยะยาว การมีดาวเสาร์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ไม่เหมาะกับการเก็งกำไรระยะสั้นๆ หรือบางคนนะคะกล้าออกจากงานประจำค่ะ มามีกิจการเล็กๆ หรือว่าอาชีพอิสระเป็นของตัวเอง นี่ก็เป็นตัวอย่างเพียงบางส่วนนะคะของการสร้างรากฐานใหม่ๆให้กับชีวิต คนที่มีอาชีพมีงานประจำนะคะ ก็อาจจะเพิ่มช่องทางการรับงานเพิ่มเติมค่ะ หรือว่ารับงานนอกสถานที่ด้วยก็ได้ ให้คุณเห็นภาพเฉยๆนะคะว่าการขยับขยายการสร้างรากฐานมันเป็นไปได้หลายรูปแบบ ขึ้นอยู่กับสายงานของพวกคุณแต่ละคนว่าจะทำได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้เป็นลาภผลนะคะ จากการที่คนที่มีแผนมีการวางโครงสร้างระบบงานที่เป็นระบบที่ดี เพราะว่าดาวเสาร์นะคะ เขาจะเข้ามาส่งเสริมสิ่งที่คุณทำให้มีแบบแผนมีกระบวนการ และต้องใช้เวลาเลยแหละค่ะที่สำคัญ ไม่ว่าสิ่งใดที่มีดาวเสาร์เข้าไปเกี่ยวข้อง จะไปเร่งเอาผลสำเร็จไม่ได้แน่นอนค่ะ ทุกการเริ่มต้นทุกความสัมพันธ์ ล้วนแล้วจะต้องมีการฝ่าฟัน มีความอดทน และก็ต้องใช้เวลา โดยรวมนะคะ โอกาสและอุปสรรคความยากมันต้องเข้ามาพร้อมๆกัน เพราะว่าเป็นการผลักดันจากดาวบาปเคราะห์ทั้งสิ้น บางทีนะคะ สิ่งที่คุณพยายามที่จะทำหรือว่ารับมืออยู่ในช่วงนี้ ก็มาจากการถูกกดดันด้วยด้วยส่วนหนึ่ง อานิสงส์ที่ดีนะคะ มันจะเข้ามาก็ต่อเมื่อ คุณจะต้องทำเรื่องยากบางอย่างก่อนค่ะ ตรงนี้เราก็แค่ต้องฝ่าฟันกันไป ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่จะยืนยันได้ว่า หนึ่งปีครึ่งหรือว่าครึ่งปีหลังต่อจากนี้ คุณสามารถที่จะสร้างรากฐานความมั่นคงบางอย่างให้กับชีวิตคุณได้ หรือจากที่มีอยู่แล้วก็จะเปลี่ยนรูปแบบนะคะ เข้าสู่วัฏจักรของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆอย่างเต็มตัว บางคนก่อนหน้านี้นะคะ ไปซุ่มเรียนศึกษาวิชาความรู้อะไรมา ก็มีโอกาสที่จะได้นำมาใช้อย่างจริงจัง ดาวสองดวงนี้นะคะ เขาจะทดสอบคุณในเรื่องของความพยายามค่ะ คุณต้องอดทนมากกว่าที่เคย บางคนนะคะ อาจจะรู้สึกว่าทำไมจังหวะชีวิตความสำเร็จของฉันมันมาช้าจัง เมื่อไหร่จะถึงจังหวะเวลาของคุณสักที ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะ ก็มีอุปสรรคตลอดทาง เหตุผลก็เพราะว่าจังหวะชีวิตของแต่ละคนเราไม่เท่ากันนั่นเองค่ะ แต่ละรอบนะคะของการย้ายของดาวก็จะมีทั้งผู้ที่สมหวังและก็ผู้ที่พลาดหวังได้ ซึ่งการตีความภาพรวมแบบนี้ เราไม่สามารถที่จะไปชี้เฉพาะบอกได้ว่ามันจะเป็นโอกาสของใคร และถ้ามองย้อนกลับไปนะคะ ดูสัญญาณที่เราพูดถึงกันในช่วงแรก คุณจะเห็นภาพชัดเจนนะคะว่า ดาวศุกร์กำลังส่งสัญญาณบอกคุณค่ะ ว่าถึงเวลาที่จะต้องปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่าง เพื่อกลับมารักตัวเองให้มากขึ้น คุณอาจจะต้องใช้เวลาในการตั้งหลักหรือว่าปรับตัวกับเรื่องบางเรื่องก่อนนะคะ ที่จะก้าวต่อไป แต่สุดท้ายแล้วเดี๋ยวคุณจะตกผลึกเองแหละค่ะว่า อยากเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นไหนต่อไปหลังจากนี้ ส่วนดาวอาทิตย์นะคะกำลังบอกคุณว่าทุกการเริ่มต้นแม้มันอาจจะยังไม่ได้ส่งผลชัดเจน แต่มันคือการวางรากฐานที่มั่นคง พูดง่ายๆก็คือนะคะเป็นการสะสมแต้มบุญรอบใหม่ค่ะ อย่ารอให้โชคโอกาสมาเคาะประตูที่หน้าบ้านเองนะคะ แต่คุณจะต้องลงมือสร้างด้วยตัวเองค่ะ และเมื่อเวลานั้นมาถึง มันจะกลายเป็นโอกาสที่คุณเองก็ไม่คาดคิดว่ามันจะมาได้ ส่วนราหูกับดาวเสาร์นะคะกำลังบอกคุณว่า หลังจากนี้นะคะ อย่าใช้ชีวิตเหมือนอยู่ในสนามเด็กเล่นค่ะ เพราะว่าโครงสร้างชีวิตที่จะเปลี่ยนไปหลังจากนี้ มันจะมีผลกับคุณไปในระยะยาว ถ้าเริ่มต้นทำอะไรนะคะ จงเริ่มด้วยความตั้งใจที่จะต้องอยู่แล้วก็ดูแลรับผิดชอบไปที่ถึงที่สุดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังใหม่ คนรักใหม่ หน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆ หรือว่าสมาชิกที่จะเพิ่มเข้ามา อย่ามองแค่วันนี้พรุ่งนี้นะคะ คุณต้องมองอนาคตไปไกลๆ และให้ทุกอย่างนะคะ มันอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงมากกว่าจินตนาการ หรือว่าการคิดเข้าข้างตัวเอง จักรวาลกำลังจะพาคุณไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนะคะ ขอให้ตั้งใจให้ดีค่ะ และท้ายที่สุดนี้นะคะ ดาวทุกดวงบนท้องฟ้าไม่มีดาวดวงไหนแล้วค่ะ ที่จะใจร้ายกับพวกเราอย่างตั้งใจ ต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ หน้าที่ของราหูกับเสาร์อาจจะดูหนักหนาสาหัสหน่อยสำหรับบางคน แต่บางครั้งนะคะ ถ้าเราลองมองย้อนหลังกลับไป เรื่องยากเนี่ยแหละค่ะ มันเป็นบทเรียน มันเป็นภูมิต้านทานที่ดีของชีวิต วันนี้หลายๆคนนะคะ คุณอาจจะกำลังเผชิญกับความท้าทาย แต่จงจำไว้นะคะว่าไม่มีอะไรหรอกค่ะ ที่จะทำให้เราล้มลงแบบไปต่อไม่ได้ ถ้าเราไม่หยุดพยายามสักอย่าง เป็นกำลังใจให้เสมอเหมือนเดิมนะคะ และก็เช่นเคยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ แล้วก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ